ธรรมนัสเข้าช่วยเหลือ ยายขายหวย แปดสิบ โดนจ่าทหารขู่ไล่ ฉุนขายถูกกว่า กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้เลยแหละครับผม หลังจากทางด้านของนางยุรีอลามแสงนะครับ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะครับ อาชีพขายลอตเตอรี่ พร้อมลูกและหลานชายนะครับนำหลักฐานมาร้องกับผู้สื่อข่าวนะครับ หลังนั่งขายลอตเตอรี่แล้วถูกทหารยศจ่าสิบเอกเนี่ยเข้ามาข่มขู่แล้วก็ขับไล่นะฮะจนถึงขั้นทำร้ายร่างกายนะครับ ได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ หลังกองบัญชาการกองทัพบกนะฮะ ถนนประชาธิปไตย แขวงบางขุนพรหม เขตพระนครกรุงเทพมหานครครับ โดยวันที่เกิดเหตุการณ์นะครับ เป็นวันที่ เจ็ด มีนาคมครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ด โมง ขณะที่ตนเนี่ยนั่งขายลอตเตอรี่อยู่ตรงทางเท้านะครับ ได้มีทหารยศจ่าสิบเอกเนี่ยมาขับไล่ไม่ให้ขายตรงนี้ เพราะตนขายในราคา แปดสิบ บาทครับแต่ทหารคนดังกล่าวเนี่ยซึ่งมีแผงขายลอตเตอรี่อยู่ในย่านนั้นครับ ขายในราคา หนึ่งร้อย บาท ทำให้ทุกครั้งที่มานั่งขายลอตเตอรี่เนี่ยจะถูกจ่าสิบเอกคนนี้นะครับด่าใช้คำหยาบคายและขับไล่ตลอด เขาด่าตลอดว่ากูไม่ให้ขาย มึงพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงนะฮะ กูขาย หนึ่งร้อย มึงขาย แปดสิบ ได้ไง มึงอยากขายไปขายที่อื่น แต่ตนก็ได้เถียงไปเช่นกันและยืนยันว่าจะขายจุดนี้ครับ ตนดูแล้วไม่ปลอดภัยครับ จึงมาเล่าให้ลูกและหลานฟังวันรุ่งขึ้นเนี่ยหลานชายเป็นห่วงครับ จึงได้ติดตามไปด้วย ทำให้เกิดเรื่องราวทะเลาะวิวาทกัน ตนได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้ายจากการถูกภรรยาจ่าสิบเอกเนี่ยบีบที่ต้นแขนอย่างแรง ตนและครอบครัวเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ เพราะเขาเป็นทหารจึงนำเรื่องและหลักฐานเนี่ยมาร้องสื่อมวลชนครับ นายเอนามสมมุตินะครับ อายุ สิบแปด ปีหลานชายเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยย่านั่งขายลอตเตอรี่อยู่ ตนเห็นจ่าสิบเอกเนี่ยขี่จักรยานมาพร้อมภรรยาตนจึงได้เดินเข้าไปถามว่าเมื่อวานต่อว่าย่าทำไม แต่จ่าสิบเอกนะครับได้ลงจากรถครับ ถอดเสื้อเครื่องแบบทหารออก และง้างมือต่อยตนนะฮะ เลยป้องกันตัวจนชุลมุนกัน แต่ภรรยาจ่าสิบเอกได้เดินมานะฮะ ใช้หมวกกันน็อกฟาดมาที่ข้อมือตน จนกระดูกนิ้วชี้มือซ้ายหักต้องเข้าเฝือก หลังเกิดเหตุนะครับ คุณลุงลูกของนางยุลีนะครับ ได้พาไปส่งโรงพยาบาล แต่ทางคู่กรณีเนี่ยกลับไปแจ้งความว่าตนและลุงไปรุมทำร้ายเขาครับทั้งที่ลุงเนี่ยไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรเลย ตนต่อยกับเขาตัวต่อตัว ต่อมาทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ ได้ออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับว่าตอนนี้ผมได้รับทราบว่าคุณยายวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ขายสลาก แปดสิบ บาท ถูกเจ้าหน้าที่ด่าและไล่ให้ไปขายที่อื่น เนื่องจากขายถูกกว่าตนเอง ตอนนี้ผมจึงได้ส่งทีมงานไปหาคุณยายให้ความช่วยเหลือทุกด้าน และประสานงานเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้คุณยายครับ